สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion ค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีทำรังกระดุมจากตีนผีทำรังกระดุมนะคะ ซึ่งจักรที่ใช้ก็จะเป็นจักรรุ่น Heavy Duty ของซิงเกอร์ ตีนผีจะมีแกนเหล็กอยู่ตรงกลางนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็สอดด้ายเข้าไปด้านใน ในส่วนของความกว้างให้ปรับไปที่ 2 ถึง 3 นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ปรับไปที่สัญลักษณ์ทำกระดุม แล้วก็ตัวนี้จะมีบอกไว้นะคะทำรังกระดุม 4 3 2 1 ครั้งแรกก็ให้ปรับไปที่ 4 ก่อนนะคะ แล้วก็วางผ้าลงไปค่ะ ตามรังกระดุมที่กำหนดไว้นะคะ วางเข็มปักลงไปเลยค่ะ กำหนดจุดให้พอดีค่ะ แล้วก็เหยียบเลยค่ะ แล้วก็ปรับไปที่ย้ำหัวย้ำท้ายค่ะ หมายเลข 3 เหยียบสัก 4-5 ครั้ง แล้วก็ปรับอีกค่ะ แล้วก็ปรับไปที่หมายเลข 2 เข็มลง แล้วก็เหยียบแป้นเลยค่ะ จนถึงจุดที่กำหนดไว้ แล้วก็ปรับมาที่ 3 นะคะ ย้ำหัวย้ำท้าย ปักเข็มลง แล้วก็เหยียบเลยค่ะ 4-5 ครั้ง ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้รังกระดุมสวยๆค่ะ